สบายดีเมื่อนี้อันพิมก์กาได้มาเลาะเบิงกะโลหรือว่ากะเบื้องอันสบายดีน้ำพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งต่างประเทศหรือว่าอันพี่น้องทางประเทศไทยอันเพื่อนพิมก์กาชีได้กูกะโลแล้วทางผู้ใหญ่เพิ่นมีความเมตตา ช่วยเลือเพิ่นว่าเพิ่นสิปุกะโลให้เพื่อนของพิมพ์มืม้อนี้พิมพ์ก็เลยมาเหลาะเบิง่งว่าสิเอาลายใดอันเฮาลองมาเหลาะเบิงนํากันเนาะแต่ตัวน,นี้นั่นแมนว่ากะโลบ้านใหญ่หน้าหน้าส880เซนละตัวน,นี้นะอันนี้เฮาก สำหรับเพื่อนเท่ากับบ่อเมาะปันไดเนาะอันนี้ก็สำหรับเพื่อนอทีว่าใส่พื้นที่ทีกว้างาะโดยมาละเหมือนนำกันเนาะ แต่ว่าพิมพ์นันหมักลายนี่นี่ลายนี่ซึ่งเป็นหนาสีซ่ซิคูณสี่ิเนี่ยลายตัวทำอิทนี่พิมพ์นันหมักลายนี่แหละแล้วก็แต่ว่ามันเป็นกระโลแบบฝืดเนาะแล้วก็มีทางนี่ทางนี่เข้าอ่าสิปปูห้องน้ำทางนี้นะโอย แต่สาเหตุที่ว่าพิมพ์อยากเอากะโลฝืดนี่เพราะว่าให้รถเข้นของแม่ก็คือว่าอาไห่มันบอมื่นเนาะนี่แต่ว่าลายนี่พิมพ์กหมักอยู่อันมันบึงแบบสุดใสและแบบเบึงสะอาดสะอ้านเนาะแต่ว่ากะเดี๋ยวสีล่องเลือกเบึงแล้วจังตัดสินใจ นี่พิมพ์นะหมักลายตัวนี้สีตัวนี้มันเป็นมันก็เป็นร่องและมันก็ฝืดคือกันอันทาวาตัวนี้เนี่ยชีเป็นกะโลมืนนี่มีแต่ลายงามงามตัวนี้กั่างามแบบว่า สดใสเนาะพิมก่าพึ่งหากาเฮียนถ่ายวิดีโอเนาะหรือว่าบอขักเบิ่งบอขักก่าพิมกัขอขออภัยขอโทษพิมก์กชิคอปรับปรุงอันการถ่ายไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า กลองเห็ดลองทายเบิงเพราะว่าบ้างเทอพิมพ์กันยังปรับกล้องอันแสงหรือว่าอันนี้ยังบเป็นประไดนี่ตัวน,นี้ชีเมนวันหน่า40สี่เป็นแบบว่าปูหนาเฮือนเพราะว่ามันเป็นกะโลฝืด มาเบิงอีกคางนี้เนาะคางคงนี้ก็เป็นหนาสี่สิบคือกันแต่สิเป็นแบบลายแบบอินออนโดยลายแบบอินออนแบบเรียบๆแต่ว่าพิมกับสีหมากแบบว่าลายแบบอ่าสีแบบสีมันสบายสบายตาเนาะ แลว้วเวลาแบบเวลามันเปื้อนมันยังกะให้เฮ็นโลดนะแบบให้เข้าแนมเห็นโลดแบบสีเย็นตาสบายตาเบึ่งแล้วมันแบบสะอาดเนาะนี่ขางนี่กามีขังนี่กามเนวนาสีชิดคือกัน,น เบิ่งไปเบิ่งมาคือว่าลังเลใจเนะาะบอกว่าคือว่ามีแต่ลายงามๆเนาะก็งามคนละแบบตัวนี้สิเป็นหนาหาซิปอันนี้เป็น,นงามคนละแบบนี่ตัวนี้ก็หนาสี่ซิปนี้ แต่ถ้างนี้สิออกเป็นแบบว่าลายไม่เนาะซึ่งลายไม่เท่ากาสิใส้มากกาัชื่อว่าดนดนเติบแหละเพราะว่าเพื่อนของหมู่พิมหรือว่าของญาติพี่น้องหรือว่าคนที่พูดจ้ากะชื่อว่าใส้ลายไม่นี่กะลายเนาะร้ายลังคาเพื่อนกั้นนี่กะแล้วแต่คนมากนี่แต่ ก,ะ,กะงามไปอีกแบบเนาะ,นะครั้งนี้กะสีมีทั้งผนังหงน้าน้ำ้วก็ีีปูทั้งเคือนน้ำนี่ลายนี่พิมพ์กะว่างามอยู่เด้นี่นี่แต่ว่าส่วนลายพิมพ์กะสีหมักเป็นแบบลายใสๆนะลายแบบสว่างๆตานะแบบเบึงแล้วมันสีสะอาดสะอ้านนะ เนาะโดยเดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งนนำกันเนาะจะมีแถวสุดท้ายนี่คือแถวนี้แบบนี้เนาะน,นี่จะมีแถวสุดท้ายแหละตั้งแต่พิมพ์เบิ่งมากนีพิมพ์นีหมักอยู่ประมาณ สามลายเนาะเดี๋ยวพิมพ์สิ่้อนไปให้เบิ่งเนาะว่าพิมพ์หมักลายได้เน่ก็คือโบสามกับสี่นีแ่แหละเนาะ <c oughs> อ่าเดี๋ยวด้อยยังยังโเห็นเนาะหนึ่ง หนึงก็คือลายนี่เนาะที่พิมพ์หูซึกว่าเบิ่งแล้วสะอาดสะอ้านดี้วก็มันก็แบบอ่าเป็นแบบกะางามเนะาะกะกะแล้วแต่คนหมักแหละแต่สำหรับพิมพ์กะว่างามอยู่แล้วก็กะชื่อว่ามีลายดอกไม้ที่แบบสีบส้ํำแบบกันเนาะที่เขา อันเต็มลายเนาะพิมพ์ก็รู้สึกว่ะเออกับแปลกๆแล้วก็สะอาดดีนะแบบสดใสแล้วก็มีแล้วก็วกมีลายนี้อลายนี้นี่พิมพ์กะมัก มันซีดีเบิ้งแบบฮาว่าห้ามาเบิ้งตัวจริงนี่มันอย่าคลายๆคือคือเพ็จนะแบบมันเป็นมันมันสิเป็นเลสระยิบระยิบระยับเนาะบอลนี้เนาะนี่นะแต่พิมพ์ก็คิดว่าเออมันก็แปลกดีแล้วมันก็สะอาดสะอ้านดีเนาะก็คือสองแล้วสองแล้วเนาะก็รู้สึกว่ามักเล่อ่า สีหอดสามอยู่บ่อเนาะขนาสีตัวนี้เนี่เป็นอะไรเนาะตัวนี้ก็สีเป็นเงาละหยิบระยับเนาะเราเงาละหยิบระยับดอกไม้ลายดอกไม้นะตัวนี้พิมพ์กับหมักถ้าหมักนี่คือหมักสีนี่เนาะ มันจออกแบบสีแบบสีบัวเนาะสีบัวอมอมม่วงแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นกลูมื่นเนาะพิมกามักอยู่ลายนี้เนาะนี่เดีแต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์สีไ้แม่เบิ่งอีกว่าแม่ผสมมักตัวใดแล้วคอยตัดสินใจเนาะว่าพิมพ์สีไดเอาตัวใดซึ่งราคามันกระแตกต่างกันไปเนาะ แต่สุดท้ายแล้วพิมพ์กบขีดวายพิมพ์อยากได้ตัวทีถึกสุดนั่นแหละเพราะว่าหนึ่งเท่ากับจังสีได้ประหยัดเงินนําแล้วก็เฮือนเท่ากับจังสีได้แล้วแล้วก็ให้เหมาะสมกับแม่ที่เพิ่นสวยพิมพ์มาเนาะทีเพิ่นสวยใหความหักใหความเมตตาพิมพ์ม,มาสุดท้ายนี่พิมพ์กบ ขอขอบอกขอบใจนำเอซีรือว่า่อแม่ี่นนอรดอโมเพื่อนที่หับมชมคลิปให้กำลังใจขอขอบอกขอบใจเนาะอันพิมก่าสีใดปิดคลิปแหละโดยสบายดี